น้องธัชกิตติธัชก่อนหน้านี้ก็แจ้งให้พวกเราทราบว่าป่วยเป็นเส้นประสาทใบหน้าอักเสบครึ่งซีกล่าสุดเป็นยังไงบ้างพี่ตุ๊กกี้
จะบอกว่าเรื่องราวนี้หลายคนตกอกตกใจหลายคนเป็นห่วงเป็นใยหนุ่มธัชมากๆเรื่องราวโรคนี้นะเป็นเรื่องราวของอาการคนพักผ่อนน้อยทำงานหนักและพูดได้ง่ายภาษาบ้านๆคือหน้าเบี้ยวครึ่งหนึ่งงานนี้บอกเลยว่าส่งกำลังใจล้นหลามเหมือนจะหายแล้ว
ครับ
100% ค่ะเราไปเจอธัชอัปเดตเรื่องราวนี้กับตัวเองหน่อยเชิญครับ
เชิญครับชัยทัศน์
ก็จากหมอประเมินก็ประมาณ 85%ครับ
เกือบร้อยแล้วนะ
ใช่แต่คือด้วยโรคนี้มันเขาบอกว่าหายถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะวันละ 1%พี่ต้น <laughs> ก็เลยแบบโอเคเต็มร้อยก็อีกประมาณสักเดือนถ้าว่างก็ตามกายภาพตลอดแล้วก็ฝังเข็มอะไรเงี้ยเขาว่าอะไรดีทำหมด <laughs> ทุกอย่างฮะเอาจริงก็ท้อเหมือนกันนะเพราะว่าหลายๆอย่างมันก็ต้องหยุดไปพักไปอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนไม่สบายมาอย่างเงี้ยก็โดนพักงานไปหลายงานก็เครียดกันชอบทำงานไงก็แฟนๆก็ให้กำลังใจเยอะครับก็ทักให้กำลังใจตลอดแล้วก็ที่บ้านเองก็เข้าใจแล้วก็
เห็นว่าเอาทุกศาสตร์เลย
รักษาไปเรื่อยๆตามอาการเพราะว่า โรคนี้เร่งไม่ได้จริงๆ
ซึ่งนางเอกของเราก็คือแบบว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากคุณเปาปาวลี
<laughs> ใช่ ล่าสุดไปกินหมูกระทะกันมานะก็อัปเดตต่างๆกันอะไรอย่างเงี้ยพี่เปาเองช่วงนี้เขาก็พองานเยอะเหมือนกันผมก็บอกว่าดูแลตัวเองด้วยนะพี่เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแบบอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะผมก็ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งจะต้องเป็นแบบ Bell's palsy
เดี๋ยวก็คงจะกลับมาหายเป็นปกติ
เร็วๆนี้เชื่อแบบนั้นคงอีกไม่นาน
เร็วๆนี้เชื่อแบบนั้นหมายถึงอาการนะแต่ว่าเรามองจากตรงนี้นะน้องธัชเหมือนหายแล้วนะ
ครับ เกือบ 100% แล้วนะ
เกือบ 100% ก็ทั้งนี้นั้นคืออย่างที่บอกพี่น่ะ DM ไปหาน้องบอกว่า 1พักผ่อนให้เพียงพอ2เราไม่มีเรื่องเครียดเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องราวของการดูแลตัวเองเราเท่านั้นจะรู้นอนอิ่มไหมกินอิ่มไหมพักผ่อนดีหรือเปล่า
ครับ ใช่คุณแม่ผมก็เพิ่งเป็นไปนะ มันต้องใช้เวลานิดนึงแล้วมันหาย 100% เลยครับพี่ตุ๊กกี้แน่นอน
ส่วนมากมันมาจากคุณแม่ก็ไม่น่าจะพักผ่อน
อาจจะดูซีรีส์เยอะ
อ๋อโอเค
ไม่แน่ไม่รู้เหมือนกันแล้วคุณหมอบอกว่าบางทีมันไม่มีสาเหตุด้วยนะ ไปดูแล้วมันสามารถเป็นได้อันหน่งชัชชาเคยเป็น
ใช่แต่ว่าพี่หน่งหายไวทั้งนี้นั้นก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกท่านั
ใช่ครับ คร บกิตติธัชก่อนหน้านี้ก็แจ้งให้พวกเราทราบว่าป่วยเป็นเส้นประสาทใบหน้าอักเสบครึ่งซีกล่าสุดเป็นยังไงบ้างพี่ตุ๊กกี้
จะบอกว่าเรื่องราวนี้หลายคนตกอกตกใจหลายคนเป็นห่วงเป็นใยหนุ่มธัชมากๆเรื่องราวโรคนี้นะเป็นเรื่องราวของอาการคนพักผ่อนน้อยทำงานหนักและพูดได้ง่ายภาษาบ้านๆคือหน้าเบี้ยวครึ่งหนึ่งงานนี้บอกเลยว่าส่งกำลังใจล้นหลามเหมือนจะหายแล้ว
ครับ
100% ค่ะเราไปเจอธัชอัปเดตเรื่องราวนี้กับตัวเองหน่อยเชิญครับ
เชิญครับชัยทัศน์
ขนาดไหนนะครับ
ก็จากหมอประเมินก็ประมาณ 85%ครับ
โอ้เกือบร้อยแล้วนะ
ใช่แต่คือด้วยโรคนี้มันเขาบอกว่าหายถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะวันละ 1%พี่ต้น
เออ
<laughs> ก็เลยแบบโอเคเต็มร้อยก็อีกประมาณสักเดือนถ้าว่างก็ทำกายภาพตลอดแล้วก็ฝังเข็มอะไรเงี้ยเขาว่าอะไรดีทำหมด
เออเห็นว่าเอาทุกศาสตร์เลย
<laughs> ทุกอย่างฮะเอาจริงก็ท้อเหมือนกันนะเพราะว่าหลายๆอย่างมันก็ต้องหยุดไปพักไปอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนไม่สบายมาอย่างเงี้ยก็โดนพักงานไปหลายงานก็เครียดกันชอบทำงานไงก็แฟนๆก็ให้กำลังใจเยอะครับ
อืม
ก็ทักให้กำลังใจตลอดแล้วก็ที่บ้านเองก็เข้าใจแล้วก็ รักษาไปเรื่อยๆตามอาการเพราะว่า โรคนี้เร่งไม่ได้จริงๆ
ซึ่งนางเอกของเราก็คือแบบว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากคุณเปาปาวลี
<laughs> ใช่ ล่าสุดไปกินหมูกระทะกันมานะก็อัปเดตต่างๆกันอะไรอย่างเงี้ยพี่เปาเองช่วงนี้เขาก็พองานเยอะเหมือนกันผมก็บอกว่าดูแลตัวเองด้วยนะพี่เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแบบอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะผมก็ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งจะต้องเป็นแบบ Bell's palsy
เดี๋ยวก็คงจะกลับมาหายเป็นปกติ เราเชื่อแบบนั้น
เร็วๆนี้เชื่อแบบนั้นคงอีกไม่นาน